โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สี่สอง วันนี้เราก็อยู่กับเกม Simple Plane <laughs> ก็ ผมก็ไม่ได้ทำนานเหมือนกันนะ อันนี้นะเป็น อี พี ใหม่ไปเลยนะ เป็น อี พี ที่หนึ่งไปเลย เป็นซีรีส์ซีรีส์ใหม่ไปเลย <laughs> เพราะว่าอันเก่าคือบางอันไม่ได้นับบางอันก็นับ ผมก็เลยไม่นับเลยใน playlist ไปละ เออ playlist เนี่ยอันนั้นไม่นับละเออ อันนี้ก็คือซูเปอร์เด็กที่ไปโหลดจาก จากไหนมาวะ จากเว็บมา อยากรู้ไหมว่าแหลกแค่ไหนอะเดี๋ยว เออบาจะแหลกๆหน่อยอะ เพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ให้แบบ เครื่องผมมันแบบ โคตรเลยอะโคตรเลย โคตรกาก นะ ประมาณสามร้อยสามสิบสองไมล์อะ มันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยกว่า เออสามร้อยสามสิบสามไมล์ละ แล้วก็ปี้ แล้วกลางลมอู้ ตูบตูบตูบโอ๊ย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 แหลกเกินไปละโอ้โห เฮ้ยอะไรปิวอ่ะโอ้โห ฝากระโปรงหลักปิวไปแล้ว ลมไม่ยังไม่กลางเลย อ๋อเนี่ยร่มกลางแล้วร่มกลางแล้วเห็นลมปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีดำอ่ะเห็นปะเนี่ยลม เอ้ย มันจะรั่วแล้ว เอาจริงนี่คือผมโหลดใหม่หมดเลยนะเพราะว่า ตอนนั้นพื้นที่มันเยอะอะเออผมก็เลยลบไปละ อันนี้เป็นไฟล์ใหม่ที่ไปโหลดรถมา อย่างเดียวเลยไม่มีเครื่องบิน <laughs> แล้วก็จะมีรถที่ผมเอามา ทำเป็นเครื่องบิน <laughs> เพราะว่ามันน่าจะเหมาะดีผมก็เลยเอามาทำ มันเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวมีจูนิ่งจูนิ่งเลยหนึ่งกับ เออมีแค่นี้กว่า มันมีจูนิ่งสองอันวะ อันนี้น่าจะแบบเป็นรถที่แบบไม่ดีมากมั้ง อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยรุ่นแรก แล้วก็จะมีแบบจูนิ่งอันสองด้วย เดี๋ยวขอไปตอบไลน์เพื่อนแป๊บนึง โอเค โอเค ไปตอบไลน์เพื่อนมาแล้ว <laughs> ไม่รู้มันเรียกอะไรเหมือนกัน เรียกผมทำไม ไม่รู้ <laughs> เออ เรียกผมทำไมก็ไม่รู้ จะบอกว่าผมมีรถจูนิ่งสองคัน ก็คือคันเนี้ย ก็คือไอ้คันเนี้ยคือผมไม่ได้แต่งอะไรหรอก ไม่ได้แข่ง ไม่ ไม่ ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์ด้วย คือผมมีความลับอีกหนึ่งนี่นี่ <laughs> ผมใส่เครื่องเจ็ตเข้าไปเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่ อยู่ตรงนี้ มันเป็นเครื่องเจ็ต เออ ก็ มันเป็นสเกลที่ผมเอามาจาก วันวันหนึ่งที่ใช้เครื่องเจ็ตเหมือนกัน <laughs> เออ ใช้เครื่องเจ็ตเหมือนกันเลย ในการเพิ่มความเร็วอะ เนี่ย ถ้าเกิดจะใช้อันเดียวก็ มันก็ควบคุมยากนิดนึง เพราะว่า มันก็แบบนี้แหละ มันจะควบคุมยาก มากๆ ปิว <laughs> แนะนำว่าอย่าปรับแรงมาก ให้ปรับแบบความเร็วแค่หนึ่งพอ power multiplayer multi เออ ประมาณนั้นแหละ อย่าปรับแรงมาก ปรับแค่หนึ่งพอ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นแบบ คือมันจะพุ่งไปพันหนึ่งเลยอะ พันไมล์เลยอะ <laughs> ภายในวิเดียวอะ โอ้ยโอ้ยแลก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 โอ้ my gosh มันแลกเนี่ย จู่ๆก็แลก อะไรวะ มันมี จี ที อาร์ สองพัน เอช พี ด้วย มันใส่คล้ายกันเลยแหละ เออ ที่โหลงไปอะ ลงไปในชุมชนอะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะ แต่ว่าคนลงไปแล้ว ลงไปหลายวันแล้ว เนี่ยมันคืออันเนี้ย จี ที อาร์ มันคือ จี ที อาร์ อาร์ สามสอง มั้ง อันนี้ก็อันเนี้ย เนี่ยใส่เครื่องเจ็ตเหมือนกัน ใช่ปะ เนี่ยประมาณนี้เลย นี่ สเกลคืออันนี้ ไอ้เนี่ย เออ อันนี้ไม่ต้องปรับก็ได้ เอนจินก็ ผมก็ปรับสักสองอะ ประมาณ มันเร็วประมาณหกร้อยไมล์มั้ง ห้าร้อยหกร้อยไมล์นั่นแหละ เนี่ยมูลเดียวกันได้เลย <laughs> มันเหมาะจะเป็นรถแดกมากกว่านะเออ เดี๋ยวปรับสักโลแล้วกัน ให้มันไม่แหลกเกินไป <laughs> แค่ขยับล้อนิดเดียวเองนะ ติดปีกนี่ลอยได้แล้วเนี่ย <laughs> เคยทำแล้วลอยไม่ได้ เอ็น จี ที อาร์ เนี่ย เออลอยไม่ได้ ตก <laughs> นี่นี่มีอันสำเร็จอยู่ มันมีเพย์หนึ่งกับเพย์สอง เพย์อันแรกคือ มันก็แบบ ประมาณนี้ไม่ได้ตกแต่งภายในอะไรมาก เนี่ย มันมีประมาณนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไร ถามว่าบินได้ไหมมันก็บินได้นะ เดี๋ยวบินให้ดู เวลาลงจอดมันก็ ก็ข้างลงจอดยากเลย ถ้ามีฝีมือนิดนึง ในการลงจอด เนี่ยบินได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะ วีสองก็คล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่าตกแต่งภายใน เดี๋ยวบางทีมันก็จะเกิดแบบนั้นแหละ บางทีเลี้ยวมันก็ต้องแบบแบบเนี้ย มันจะเลี้ยวไป <laughs> เออ มันต้องเลี้ยวไปหักศอกอ่ะ มันจะเลี้ยวไป ซึ่งมันก็กินน้ำมันมากเลยอะ ดูดูจากไอ้ เส้นเงินอะ ตรงความเร็วฟีดอะ ตรงความสูงอะเออ นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนเร็วมากเลย ตอนนี้เหลือสิบห้าสิบสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันมีระยะไกลไม่ได้เนี่ย มีระยะไกลนี่หมดกลางทางเลยเนี่ย เดี๋ยวลงจอดให้ดู <coughs> ค่อยลงจอดครบสี่ละสี่ล้อนะ แต่ว่า ลงจอดยาก <laughs> ลงจอดยากนะสี่ล้อ แบบมันยากนะที่จะ อยู่สี่ล้อก็ใหญ่ไม่เหลือสองล้อ บางทีไม่เหลือสักล้อเลย เอ้ยน้ำมันจะหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวลงไปนี้เลย ประมาณนี้ <coughs> มันก็มีประมาณนี้แหละ ไม่ไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็มีอันนี้ เป็นเครื่องบิน วี สอง วี สอง ไม่มีกระจก <laughs> กระจกไม่มีนะ เออเอาออกไปหมดละ มันก็จะมีเบาะข้างใน แล้วก็จะมี เนี่ย มีอุปกรณ์ครบเลยเห็นปะ วี สอง ไม่ค่อยแตกต่าง สักเท่าไหร่ จริงๆ ไม่ค่อยแตกต่าง มันแตกต่างก็แค่ไม่มีกระจกกับมีภายใน เพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วเออ แล้วก็ ของ วี สอง มันจะมีมันก็ข้างในด้วย ของ วี หนึ่ง ไม่มีนะ ของ วี สอง มี ใช่ป่ะ V วี หนึ่ง ไม่มี วี สอง มี มันก็ไม่ค่อยได้ถอดออกอะไรเลย ถอดแค่บางส่วน เฮ้ยแต่รุ่นนี้ไม่กินน้ำมันว่ะ เออไอรุ่นนี้ไม่กินน้ำมัน ไอรุ่นก่อนกินน้ำมัน เออ รุ่นก่อนกินน้ำมันมากรุ่นนี้แม่งโคตรไม่กินน้ำมันเลย เออมันไม่กินน้ำมันเลยอะดูดิ ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยอะ น้ำมันอะ รุ่นเก่าคือน้ำมันลดเร็วมากรุ่น รุ่นใหม่น้ำมันลดโคตรช้า ไปปรับถังน้ำมันมันใหม่เออ ไม่ได้ปรับให้มันใหญ่ขึ้นหรอกไปปรับ setting ไงของมันได้แหละ ไม่รู้ไปปรับอะไรของมันแล้วแก ปรับไม่รู้ ไปปรับอะไรของมันไม่รู้ เออ ดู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  ปีกหลุดเลย มันก็มีอยู่ประมาณเนี้ย มันไม่มีเครื่องบินเลย เครื่องบินแทบไม่มีเลย มีปกติเลย ไปหนึ่งโหลดอยู่ เป็นปกติรุ่นอะไรไม่รู้อะ ลืมไปแล้ว ไอ้คันนี้ก็ไม่ได้แรงนะ มันขับอยู่ประมาณสองร้อยกว่าไมล์ มันไม่ได้แรงเลย นี่นี่มีอันนี้ด้วย เออ อันนี้ก็ไม่แรงนะ มันขับอยู่ประมาณร้อยกว่าไมล์เอง <laughs> ร้อยหกสิบไมล์ มีพากานี่ด้วย แล้วก็มีซูเปอร์ประมาณสามสี่รุ่นอะ <laughs> ซูเปอร์เยอะมาก ซื้อแป๊บขี้เกียจขี้เกียจเลื่อนละ ขี้เกียจเลื่อน ซูเปอร์เดี๋ยว อ่ะ เนี่ยมีอยู่มีซูเปอร์อยู่ประมาณสี่รุ่น คือรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นแปลงหมดเลยเว้ย ยกเว้นแค่นี้ อันนี้มันมันโดนสร้างขึ้นมา สร้างใหม่ อันนี้เป็นแดกเหมือนกัน นี่ แต่สามตัวเนี้ยเหมือนกัน เป็นผู้สร้างที่แบบ คือใช้จากโมเดลเดียวกันนั่นแหละ เออ เนี่ย อันนี้คือโมเดลโครงสร้างนะ แล้วดูซูเปอร์สูสูสูสี่ร้อยนะ อันนี้เป็นซูเปอร์แดก เห็นไหมว่ามันเหมือนกัน เออ ไอ้คันนี้ด้วย คันนี้ด้วย คันนี้ก็เหมือนกัน แต่มันอยู่คนละฝั่ง ลำบากในการหามุมกล้องอีก เออ นี่ เดี๋ยวมันก็มีแบบตกแต่งขึ้นไปนิดนึง ไม่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเลย มีประมาณเนี้ยซูเปอร์ แล้วมันก็มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอวะ ใช่สิ กูเหลือมาแค่นี้ นี่ในมีพากานี่ พากานี่นี้เปิดประตูได้จริงนะ แต่ว่าโมเดลไม่ค่อยสวยอะไร แต่เปิดประตูได้จริงนะ ไม่มีลิงก์นะ เฮ้อ หาลิงก์ หาลิงก์ไม่เจอแล้ว ไปไหนไม่รู้ มาทั้งหมดเนี้ย <laughs> ไม่อยากหาใหม่แล้ว ไปหากันเอาเองแล้วกัน เออ แล้วมันก็จะมีเครื่องยนต์อะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้เลยหรอก ก็ไม่ต้องโจต้องโจเฉย แล้วก็จะมี <laughs> มีเจ็ตหนึ่งด้วย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ก็เลยไปทำอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกัน เออ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ เออ นี่เลย เดี๋ยวไปให้ดู มันต้องเป็น มันต้องไปภาคสโลว์ มันจะเร็วมาก เร็วไหมล่ะ <laughs> สโลว์ยังไม่ทันเลยเฮียเอ้ย <laughs> เร็วไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันพูดเลย ประมาณสามหมื่นกว่าไม้อะ <laughs> มีใครกล้าสู้ไหมล่ะ สามหมื่นไม้นะเว้ย กล้าสู้ไหมล่ะ โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข้างหน้าสำหรับวันนี้ เอ่อ ไปแล้ว บ๊ายบาย วิ